สวัสดีนะครับ มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ มาดู ราวเตอร์ wifi ใส่ซิมนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ตัวสีขาวนะครับ มาดูตัวกล่องนะครับ สำหรับเราเตอร์ก็สวยนะครับ สวยมากครับ ตัวกล่องก็เป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นของเพื่อนบ้านนะครับเพื่อนบ้านสั่งซื้อมาเนาะ มาใส่ซิมเล่น wifi ที่บ้านนะครับ แต่ซิมเติมเดือนละสองร้อยบาทนะครับ ยี่ห้อนะครับ ด้านหลังกล่องก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับ ประมาณนี้เนาะ นะครับ มาดูตัวจริงนะครับ ตัวสีขาว มีเสานะครับ ทั้งหมดสี่เสาด้วยกันเนาะ สวยนะครับ รูปทรงสวยมากครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ ช่องนี้นะครับ เป็นช่องเสียบสาย ไฟนะครับอะแดปเตอร์นะครับ มาจ่ายเลี้ยงตัวเครื่อง มีช่องต่อสายนะครับ สายแลนนะครับ สองช่องด้วยกันซิมนะครับ ใส่ช่องนี้นะครับ เป็นซิมขนาดกลาง ใส่ได้ทั้ง one two call ดี แท็ก และก็ True Move นะครับ มาพรีวิวให้ดูนะครับ ให้ดู ลักษณะของตัวเครื่องนะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านล่างก็จะมีสัญลักษณ์ต่างๆครับ ผม power นะครับ Wi-Fi LAN นะครับ พวกนี้เนาะ ก็สำหรับการใช้งานตัวนี้นะครับ ก็เพียงแค่ ใช้ซิมนะครับ ที่สมัครเน็ตเรียบร้อยแล้ว ใส่นะครับ ใส่เข้าไป จากนั้นก็เสียบปลั๊กนะครับ ที่ตัวเครื่องไม่มีสวิตช์นะครับ เสียบปลั๊กปุ๊บก็คือเครื่องจะติดเลย จะมี สัญญาณ Wi-Fi นะครับ สามารถต่อเชื่อมเล่นกับมือถือนะครับได้เนาะ สำหรับรหัสนะครับ ก็จะมีบอกนะครับ ใต้เครื่องนะครับ ใต้เครื่องของ ของตัวเราเตอร์นะครับ สามารถที่จะไปใส่รหัส Wi-Fi ในตัวเครื่องได้ครับ